วันนี้ก็จะมาผัดวุ้นเส้นแบบง่ายๆนะคะ วุ้นเส้นใส่ไข่เหมือนเดิมค่ะ เป็นวุ้นเส้นผัดใส่ไข่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ใส่เนื้อสัตว์เหมือนเดิมค่ะ เนื้อหมูเนื้อไก่เราก็ไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเราไม่ชอบทานค่ะ พอเจียวกระเทียมเหลืองหน่อยเราก็ใส่ไข่ ใส่ไข่สามฟองนะคะ ขอเติมน้ำมันนิดนึงนะคะ พอไข่เริ่มสุกดีเราก็ใส่วุ้นเส้นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กะหล่ำ ชอบให้ผักเหี่ยวๆนะคะ ก็จะใส่กะหล่ำค่ะ แล้วก็มะเขือเทศ เสร็จแล้วก็ปรุง ตามอัธยาศัยเลยค่ะ ปรุงตามชอบเลยนะคะ ใส่น้ำตาลหน่อยซีอิ๊วขาวหน่อย รสดี แล้วก็น้ำตาลนิดนึง แล้วก็พริกไทยหน่อยค่ะ แล้วก็คลุกทีเดียวเลยค่ะ เมนูนี้ก็คือจะทำกินบ่อยนะคะ ใส่แค่ไข่อย่างเดียวค่ะ แล้วก็ใส่พริกไทยเยอะๆ เนื้อหมูเนื้อไก่อะไร ถ้าคนชอบใส่กินเนื้อสัตว์ก็ใส่เนื้อสัตว์เลยก็ได้นะคะ เนื้อหมู เนื้อไก่พวกนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้ทุกครั้งผัดก็คือจะไม่ใส่เนื้อสัตว์เลย จะใส่แค่ไข่นะคะ อันนี้เป็นคนชอบกินให้ผักมันสลดเหี่ยวๆนะคะ ก็เลยจะผัดนานนิดนึง เดี๋ยวขอใส่พริกไทยอีกนิดนึงค่ะ ชอบพริกไทยเยอะๆ เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะคะว่ามันจะอร่อยไหม ขอใส่น้ำมันหอยอีกนิดนึงค่ะ กินแล้วรสมันก็เกือบจะอร่อยแล้วค่ะ แต่ก็ยัง ยังไม่สุดนะคะ ขอน้ำตาลนิดนึง เกือบอร่อยแต่ยังไม่อร่อยอะค่ะ เดี๋ยวต้องชิมกันหน่อย เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ใส่กุ้งแห้งก็อร่อยนะคะ ถ้ามีกุ้งแห้ง ส่วนใหญ่ที่บ้านถ้าผัดผักหรือว่าผัดอะไรทุกอย่าง จะใส่ชอบชอบใส่กุ้งแห้งค่ะ มันหอมดี เดี๋ยวขอตักนิดนึง เรียบร้อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ รสชาติก็ อร่อยกรุบกริบกรุบกริบอะค่ะ เรียบร้อยนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวขอไปทานก่อนค่ะ